ไป
สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมช่องคนไทโคกาลจักรครับ Happy New Year นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องนะฮะ สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ กำลังสิจากไป แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกำลังสิย่างก้าวเข้ามา อีกบ่เกิน นี่แหละครับบ่เกินกี่ชั่วโมงดอกนะครับพี่น้อง นะฮะ วันนี้ก็ สีมากอวยพรพี่น้องนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องทั่วโลกนะครับที่ ติดตามนะฮะ ผู้ข่าวหมวดวุฒิหรือคนไทโคกนะครับที่ เฮ็ดทำ YouTube หรือว่าทางเพจเนาะพี่น้องเนาะนะฮะ ก่อนสิอวยพรพี่น้องก็ ฝากเตือนแน่ก็แล้วกันสำหรับพวกไอ้ที่นักดื่มทั้งหลาย นะครับน้องนุ่งลูกหลาน นะฮะ เอฟ ซี นะครับ ดื่มแล้วเมาแล้วก็อย่าขับนะนะเออช่วง เทศกาลปีใหม่หรือว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะพี่น้องนะครับเจ็ดวันอันตรายนะครับเจ็ดวันอันตรายเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่ สี่นะครับ ก็สิมีการตั้งจุดตรวจจุดบริการ นะครับสำหรับพี่น้องที่กำลังเดินทางไปไส มาไสก็ได้ นะครับอำนวยความสะดวกให้พี่ให้น้องเด้อนะครับสอบถามเส้นทาง นะครับสอบถามเส้นทาง คัน เมื่อยกับพักผ่อนนะครับดื่มน้ำกินกาแฟ ตามทางนะครับมีจุดบริการให้บริการพี่บริการน้อง นะครับสำหรับลูกหลานน้องนุ่งที่ กินแล้วนักดื่มทั้งหลายนักจวดนักจัดทั้งหลาย นะฮะก็ฝากเตือนแน่ก็แล้วกันเนาะที่โดยเฉพาะเส้นทางร่องนะครับพี่น้องนะครับเส้นทางร่อง กะขั้นกินแล้วกะให้ผู้อื่นขับเออขั้นเมาแล้วก็อย่าขับเออถ้าขับแล้วมัน ลำบากเนาะพี่น้องเนาะแทนที่จะไปเฉลิมฉลองปีใหม่ อ่าการอยากสนุกสนานมีความสุขในครอบครัว ก็สิไปเฉลิมฉลองกันในโรงพยาบาลจังซี่นะครับก็อยากให้มีนะครับฝากแน่ลูกหลานเนาะนะครับอ่ะก็สิอวยพรปีใหม่สำหรับพี่น้องนะครับอวยพรปีใหม่ให้พี่น้อง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ นะครับปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับคิดจังใดก็ให้ได้จังสั่นละนะครับในทางคำนองท่องธรรม นะครับ ก็ให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง อ่าสำหรับพี่น้องกำลังทำมาค้าขาย ก็ให้ลำดับรวยๆเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับปีต่อๆไปครับสวัสดีครับ